ส่องชุดอาฟเตอร์ปาร์ตี้แพทริเซียเกินคาดไม่คิดว่าจะเรียบง่ายขนาดนี้ เข้าพิธีแต่งงานใช้ชีวิตคู่สามีภรรยาอย่างเป็นทางการแล้วระหว่างนางเอกดังแพทริเซียกู๊ด และนักธุรกิจไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 65 ที่ผ่านมาณโรงแรมคาเปลล่าแบงคอกท่ามกลางครอบครัวของทั้งสองฝ่าย และเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้จำนวนมาก สำหรับชุดอาฟเตอร์ปาร์ตี้ของสาวแพทริเซีย เธอมาในลุคที่เพิ่มความคล่องตัวเต้นมันๆ กับกางเกงและเสื้อสีชมพูหวานเรียบง่ายสบายๆ แต่เป็นที่สะดุดตาสุดๆ วันนี้เราได้รวบรวมภาพอาฟเตอร์ปาร์ตี้ของแต่งสาวแพทริเซียและหนุ่มโน้ตไว้แล้ว บรรยากาศจะสนุก แล้วเจ้าสาวสวยขนาดไหนไปชมกันจ้า